สวัสดีครับ วันนี้เข้ามาเปลี่ยนมอเตอร์ เข้ามาเปลี่ยนมอเตอร์เอ่อ มอเตอร์มอเตอร์ มอเตอร์พัดลมคอยล์ร้อนตู้แช่นะครับผม นะครับ ติดตามชมครับผม เรียนเชิญติดตามชมโอเคต้องถ่ายประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยเออนั่นแหละ ก็ง่ายๆนะครับ พอดีมาหน้างานไกลนะครับ เปลี่ยนวุฒนะครับเปลี่ยนวุฒ ใช้ ขันก่อนขันออกก่อนนะครับ mark ก่อนนะครับ mark ก่อน ขีด mark เลย นะครับถอดน็อตสี่ตัวนะครับ เปลี่ยนเฉพาะเฉพาะเฉพาะบูทนะครับ บูทหน้าเสียตัวนี้ บูทเสียบูทเสียเดี๋ยวดูสภาพด้านด้านในนะครับว่า มันไหม้ไหม พอดี รุ่นนี้อะไร ไม่ได้ติดรถมานะครับก็เลยลองถอดดูดู จริงเปลี่ยนยกชุดดีกว่านะครับแต่นี้ผมหน้างานต่างจากต่างอำเภอนะครับไม่ไหว นะครับส่วนมากบูชชุดบูชชุดนี้จะไม่มีปัญหานะครับบูชชุดนี้ บูชหลังนะครับ บูชหลังแล้วเราเจาะรู ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาพอไปไว้ด้านหน้านะครับสลับกันนะครับ เห็นไหมครับมอเตอร์ไหม้แล้วครับคนละสีนะ เหม็นนะครับเหม็นเหม็นมากๆนะครับมอเตอร์ คนละสีกันนะ ถอด ตัวคอยนะครับ เหม็นนะครับคนละสีนะครับเห็นไหมกรอบมาแล้วเนี่ยครับ กรอบมาแล้วแสดงว่าเสียแล้วครับเนี่ย นะครับดูนะครับสภาพ แล้วก็ด้านหน้าบูชชุดนี้บูชชุดด้านหน้าที่รับ ที่ต่อกับชุดใบพัดเนี่ยมันจะเสียง่ายกว่านะครับ ประมาณนั้นนะครับ ยืมมาดู ชุดแกน แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยซ่อมกันครับ ไม่จำเป็นต้องซ่อม บูทล็อกนะครับบูทน้ำมันล็อกเลยครับ บูทน้ำมันล็อกเลยเดี๋ยว เอาบูทชุดนู้นมาใส่ชุดนี้นะ บูทล็อกเลย เดี๋ยวถอดดูนะครับว่าแกนโอเคไหม ถ้าแกนโอเคก็เดี๋ยวสลับชุดนู้น แต่ปัญหาตอนนี้ คือ ในรถ ไม่ได้เอาจระบีมาครับสุดยอดนะครับหน้างาน จระบีไม่ได้เอามาครับ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ งานเข้าแล้วครับ เหมือนงานจะเข้า นะครับแกนชุดนี้ก็ถือโอเคอยู่ครับเรียบนะครับเดี๋ยว ดูอีกชุดนะ ชุดนี้ที่ติดรถมานะครับตัวนี้ยังโอเคอยู่ แต่ไม่มั่นใจ อืม ก็ขีดเหมือนเดิมขีดนะครับมา มามามาฝั่งนี้มอเตอร์ไหม้แล้วครับจบแล้ว ฟื้นไม่รอดไม่รู้ว่า คอมพังหรือเปล่านะครับ ตัวคอมพังมากครับ หรือนะครับหรือ นั่นจอประมาณเกือบถึงถึงแล้ว อืม ผมไม่ใช้ไขควงช้า ใช้ไขควง ไร้สายเลยดีกว่า ตัวนี้ไม่ไป อันนี้ไม่ไป บล็อกก็ไม่มีด้วย คีย์มันก็เข้าไม่ได้ งานจะเข้าอีกแล้ว กดไม่ไป ตัวสุดท้าย อือหือ อืม ท้ายแล้วนี่ น่าจะเปิดนะ จะกินล็อกหมุนตรงนี้ เดี๋ยวงัดเอามันหัก กินล็อกก็ไม่มี หน้างานสุดยอด ของมาไม่มาไม่ครบกัน คือล็อก หมุนดูก็ได้ ไม่ไปนะ ไม่น่าจะไป ไม่ไปก็เห็นเทียนแล้วครับ โหดไม่ต้องห่วง ถ้าคุณไม่ไปผมก็จะเห็นเทียใช่ไหม
ครับผม
มือนั่นเลย จัดเห็นเทียเลย จบ ไม่ออกใช่ไหม นี่ตัวนี้สภาพสวยนะครับ ด้านในสภาพสวยนะ มาแกะดูนะครับ แต่ว่า บูทด้านหน้าก็โอเคอยู่นะครับ อืม ก็วิธีการ เอามาผสมผสานกันนะ ก็คือเอา บูทหลังนะครับ บูทหลังขึ้นบูทหน้านะครับโดยประมาณ นะครับ จะมีการตอกเลยครับ ตัวไหนเสียตัวนี้เสียโอเค ออกมา เดี๋ยวเอาไร้สายจ่อก่อน ทำตามมีตามเกิดนะครับมาหน้างาน ควบคุมไม่ได้ นะครับ ไม่สามารถควบคุมมันได้ จะจะจะ จะเข้ามาเนี่ย อีกนิดนึง โอเค นะครับแล้วก็สลับชุดนี้ มาไว้ด้านหน้านะครับ ชุดหลัง ไม่รอดเลยตัวนี้ ชุดหน้าแล้ว ได้ ได้อยู่ได้อยู่ ไม่หลวม ไม่หลวมไม่หลวม แน่น โอเค ตัวนี้ ประกอบกับเลย ตรงนี้มันเป็นบุ้นน้ำมันนะครับดูสภาพก็ผ่านตอนนี้ผ่านเนาะ โอเค ต้องดูสภาพก่อนก่อนจะ ประกอบเข้าไป สมบูรณ์ไหม อันนี้ไม่ต้องถาม อืม อืม
พี่ไม่เห็นหรอป้ามาจาก พี่ที่มันมันเช็คตู้แต่ตู้เนี่ยมันเป็นกองหกแก้วช่วยเช็คให้ได้ไหมเปิดที่เขาซ่อมได้พี่แต่จ่ายตังค์ให้เขา มันมันเย็นนะน้อยมันไม่ช้ำ ดูดิ
ไม่ช้ำอ่ะ
ค่ะ มันเนี่ยพี่เช็คตั้งแต่เช้านะเนี่ยนี่แต่ซึ่งถ้าเช็คข้ามคืนนั้นช้ำ
อ่า น้องแจง แจงสาขาเขาแก้ว
เขาหาช้างไม่ได้อยู่เมื่อก็ใส่ทางนอกมัน
ไม่ผมก็ซ่อมซ่อมของซ่อมของ
อันนั้นน่ะโอเคกันนั้นเดี๋ยวคุยกับ
แต่ว่าคือคือทางมันต้องปฏิบัติตามขั้นตอนก็คือว่า
เข้าใจเข้าใจให้เข้าใจเข้าใจเนี่ยพี่เจงไอ้คนที่ดูแลตรงเนี้ย
อ่ะน้องวินรู้จักกันแล้วคนเกมดูแลแต่ว่าคือต้องแจ้งตามขั้นตอนก่อนต้อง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 
ตอน ของพี่ชื่อช้างอะไรก็ลองได้ได้กับเขา
ไม่ต้องบอกว่าจังไร
บอกว่า
บอกว่าเครื่องมีปัญหาเท่านั้นเองซึ่งก็ ซึ่งก็ถ้าเขาอนุมัติซ่อมผมว่า <coughs> ดูให้เลยครับเรื่องมาเลย
มาบอกว่า
ก็เช็คทั้งก็ก็มีหลายชุดไง
สายสายเออก็ก็ไปมาทำมันไม่กับมันไม่ได้เรื่อง
ใช่ ครับซึ่งต้อง ต้องต้องต้อง ต้องแกงก่อนก่อน
มาจะมีบอกว่ายังบอกว่ามีช่างอื่นมาทำเองมาตู้นะคะ
ไม่ไม่ผมทำของแก้วๆอยู่เลยทำอยู่เหมือนรับอยู่เหมือน
อ๋อ
ครับรับรับงานมันก็เช็คก็แก้วๆเลย
เขาน่าจะแจ้งช่างอื่นมาเป็นอาทิตย์แต่พี่แจ้งไปเนี่ยไอ้น้องแจ้งไปอะ
นั่นนะอ๋อ
แต่ว่าเราต้องการใช้ไง
อืมอืม
เพราะเขาไม่ได้มาลงน้ำนะทั้ง ดอกปีนั่น ซึ่งช่างผีมาวันไม่เหมือนเพื่อนนี่ ไม่ช้าเพราะว่าน้องมีของน้องเห็นตู้ของน้องใช่ไหมซึ่งน้องซ้อมอยู่ซึ่งน้องกับมีช้างมาเมื่อน ซึ่ง เรื่องพี่จะรอปีเขาเขาเขาเอามาเขาเก็บแบบเขาแก้เมื่อไรเขาแบบเขาแก้เลย อ่าเพราะว่าเพราะว่าเขาแบบเขาแก้วจะตัว
น้องวินน้องวินสาขา
น้องวิ่งน้องวิ่งวะ
น้องวินจะชวนมาจากอนุมัติก็ไหมผมน้องวินที่อยู่สาขาผลิต
อ๋อเพราะว่า วินไปยุ่งสาขาเขาที่กันเหรอ
ที่เขาแก้วอะไร
นี่เขาแก้วนะไม่ใช่แก้ว
เขาแก้ว
เขาแก้วหนำแร่นะไม่ไม่
ใช่มัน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 น้องวินเป็นหัวหน้าช่าง
น้องวิ่งเป็นหัวหน้าช้างมีเยอะพี่นุ่น เก็บแก้ว
เออแก้วเนี่ย
เขาไม่ใช่ที่เขาแก้วเลยเยอะกว่าแล้ว
อ๋อคนละคนละ
อ๋อคนละที่เลย
อันนี้ข้าวแก้ว
อ๋อคนละที่นะนี่ลูกแก้วโอเค
เนี่ยเขามาชอบของน้องจนเป็นเป็นน้องมัน
เออใช่คน
เอาวันเอาวันนั้น
คนละโรงงานกันนี่ว่า
เมนูเกล็ดอันนี้ข้าว
อืม
ไม่ประเมินราคาดีเลยผมก็เลยว่ากันนะโอเค ที่ได้ไปหลงด้วยที่วันเสียได้ประเมินราคาให้เขา ที่ตัวนี้
อ๋อเออน่ะมันคนละนะนี่เขาแก้วเราเรียกว่าเป็นแก้วเลยนะ
เขาแก้วเขาแก้วมันอยู่ติดกันแหละ
อืมอยู่ทึ่งแหละ
อยู่ติดกัน
แต่ไม่ก็ไม่ก็ไม่รู้จักวิน
ปี เอ่อ ปีนี้ได้เบี้ยนี่
ไอ้ใบพัดใบพัดพัดลม
แต่แบบเนี้ยก็น่าจะไม่มีแล้วเพราะว่ามีเหตุ